สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction trailer สอง นั่นเอง Official Trailer อันที่ สอง ของ F โฟร์ Thailand นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ก็คือ Official เนี้ยมันมีอะไรบทบาทสำคัญหมายถึงว่ามันมีเรื่องราวสำคัญของครึ่งหลัง
อ๋อ
ที่มันยังไม่ได้เฉลยใน trailer แรก
อ่าก็แบบว่าแบบว่า
มันมีตัวละครลับ
อ่า
ที่โผล่มาแล้วในนี้
อ่า
อ่ะอยากรู้แล้วจะเป็นยังไงบ้างไปค่ะ เริ่มเลย
ต่อให้ฉันต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่หรือใครจะว่ายังไงก็ตาม สุดท้ายลึกในใจฉัน ก็ยังเชื่อในตัวเขาอยู่ดี ไม่มีใครเป็นแบบกอย่าได้ กอย่าก็คือกอย่า
ไม่แปลกใจเลยนะว่าที่ผ่านมา อะไรอะไรก็หมุนรอบตัวเธอได้ขนาดนี้
ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิ ก็คุณเป็นแฟนผม
เป็นแฟนอะไรเอ่ย
พร้อมจะแก่ขึ้นอีกปีหรือยังคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป ทุกอย่างมันจะพัง
จู่ๆพ่อกับแม่ก็บอกให้ฉันมั่นกับคนนี้เฉยเลย
อุ้ยเอาแล้วคู่มันมาแล้ว
ครั้งนี้แม่มึงเอาจริงแล้วนะเว้ย แม่ทามอ่ะฉลาดกว่าที่เราคิดอีกนะ
พวกชีวิตคนรวยอ่ะไม่ต้องพยายามเข้าใจเขาหรอก อะไรที่ทำไม่ได้อ่ะก็คือ
ตัวละครลับ
อย่าฝืนเลย
กอย่า ปล่อยสิวะ
นายกลับไปที่ของนายนะ
อันนี้คือเริ่มแม่เข้ามาแล้วไง
กูตัดสินใจแล้วไอ้โฟจะไม่มีเชี่ยเลย
แล้วเพื่อนมึงอ่ะช่างแม่งอยู่วะแตกก็แตกมึงคิดงี้จริงเหรอมึงจะให้โฟแตกจริงเหรอ
กอย่า มึงยอมรับเลยทามอย่างมึงก็แค่เด็กหัวเล่นกันแล้ว
อุ้ย
ความรักมันอาจจะสวยงามมากนะแต่อย่ามาใช้คนอย่างพี่เลย
เคยคิดไว้บ้างไหมอะว่าอนาคตของนายจะเป็นยังไง
อ๋อนี่เรื่องเป็นแฟนนี่เหรอคน
ฉันว่ามันก็ยากเลย คงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
แต่อย่าหวั่นไหวนะทุกความถูกต้อง มันมีบางสิ่งต้องแลกมาเสมอ
ฉันไม่ต้องการจะกลับไป
ถึงหนูจะแพ้อะแต่ไทม์จะชนะค่ะ
หนูว่าครั้งนี้แม่ทำเกินไปจริงๆกับความสมบูรณ์แบบมันไม่มีคำว่ามากเกินไปหรอก
มึงบอกมาเลยมึงอยากทำอะไร กูพร้อมช่วยเว้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะจบยังไงจนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์มันกับตา
ขนลุกไปหมดแล้ว
แต่ฉันมั่นใจนะ ว่าถ้าฉันมีเธอ เราทำมันสำเร็จแน่
โอ้ย trailer สองดีมากเลยอ่ะขนลุก
อ่ะเรียบร้อย นี่ไงที่กูบอกไลฟ์สไตล์ที่พวกมึงไม่เคย
อ๋อตอนที่ที่ที่ไปอยู่ห้องเราปะ
ตรงไหนวะ
แม่เรื่องนี้คือละครเรื่องนี้ไม่จบนะ
โอเค
ละครเรื่องนี้ไม่มีทางจบนะดูตั้งแต่แรกจนจบยันจบ เอฟ โฟร์ ยังไม่จบอ่ะก็จบไปแล้วกับ trailer อันที่สองนั่นเอง น่าดูมาก
คืออยากรู้เลยว่าแบบต่อไปจะเป็นยังไงแล้ว
คือเรื่องราวของหลังจากเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับเพื่อนที่แบบมันมีความศึกแย่งชิงแล้ว แล้วเพื่อนต้องออกแตกไปสองกลุ่ม
เออคือแบบโอ้ย เอฟ โฟร์ จะตีกันดูรู้สึกแบบ oh my gosh
คือรอดูแล้วแบบเออครึ่งหลังนะจะเป็นยังไงบ้างจริงๆก็ยังไม่ถึงครึ่งหลังขนาดนั้นก็คือ อี พี ที่ห้าแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเอาจริงๆคือบทหลังๆน่ะคือมันมันเข้มข้น
ใช่มันจะเริ่มแบบมีความแบบทุกอย่างเริ่มเข้ามา
อ่ะก็ตัวละครเพิ่มเพิ่มคือมีมิวที่แบบว่าเล่นเป็นคู่มั่นของพระเอกแล้วก็แบบมีนีที่เคยแบบว่าเคยกิ๊กกักกันกับน้องวินหมายถึงว่าในบทละครอ่ะที่เคยแบบเออที่เคยเหมือนตอนสมัยนั้นก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ
มีเคด้วย
มีเคที่แบบตัวละครลับ
เออใช่ตัวละครอยู่โผล่
ตัวละครลับที่จะมาทำให้เขาวุ่นวายกันหนึ่งอ่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าเออเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างว่าจะเข้มข้นขนาดไหนแบบแค่ว่ากินดู trailer ก็คือขนลุกแล้ว
จริง
เพราะแต่ละอย่างคือแบบเชี่ยขนลุกอ่ะแล้วแบบเออมันยิ่งใหญ่ฟอร์มยักษ์เอางี้อยากให้ทุกคนรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วแบบเราก็รอดูด้วยแบบ อี พี ที่หกจะเป็นยังไงแล้วก็ต่อต่อไปนะคะทุกคนคืออย่าลืมไปดูกันนะคะ เอฟ โฟร์ เนาะคือแบบว่าทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งนั่นเองแล้วก็แบบย้อนหลังวันวิวด้วยก็คือสี่ทุ่มครึ่งแบบอยากให้ทุกคนได้ดูของดีแล้วก็แบบ เอฟ โฟร์ ไม่ควรมีหนึ่ง อี พี ต่อหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
มันรอนาน
มันแบบมันไม่สะใจเอางี้
จริง
ก็ได้ละค่ะใครไม่รู้ก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย